เฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำกัน
ไปสิ
หืมทำไมเหม็นจัง โอ้โหว่าเธอดูนี่สิ ใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่กดชักโครกเนี่ยไม่น่ารักเลย
โอ้โห จริงด้วยฉันเข้าห้องน้ำมันไม่กดชักโครกเนี่ย ใช่ใช่เธอก็กดสิ
เธอก็กดสิ
เธอก็กดสิ เธอก็กดสิ
เธอก็กดสิ
เธอนั่นแหละกดเพราะเธอเป็นประธาน
ว้าก็ได้ ก็แค่กดไม่เห็นจะยากเลย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมาไม่โอเคเลยอ่ะ
ทำไมหรอ
มีคนไม่กดชักโครกด้วย
เออ ฝั่งผู้ชายก็เจอเหมือนกัน ใช่
ใช่ใช่ใช
ใช่
่
แต่ก่อนหน้านี้เราเห็นน้องปหนึ่งปสองอ่ะเข้าห้องน้ำก่อนพวกเรานะ
อ๋อวันเรามาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้กันดีกว่า
ในเมื่อเราเป็นประธานนักเรียนเราต้องไปสอนน้องๆให้ใช้ห้องน้ำให้ถูกวิธีกันนะ
เป็นความคิดที่ดี
วันนี้พี่ๆจะมาสอนให้น้องๆใช้ห้องน้ำที่ถูกต้องนะคะ ไม่ขึ้นไปเหยียบบนโถส้วม ไม่ทิ้งวัสดุอื่นใดลงในโถส้วม กดชักโครกทุกครั้งหลังการใช้งาน ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ทุกครั้ง ถ้าทุกคนช่วยกันทำให้ห้องน้ำสะอาด เราจะได้เข้าไปใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุขค่ะ พี่ๆขอแบ่งกลุ่มน้องๆไปฝึกใช้ห้องน้ำกันนะคะ
นี่นะคะน้องๆชักโครกของเราที่เราใช้ในการขับถ่ายของเสีย เมื่อเราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เรากดชักโครกค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ดูนะคะว่าสิ่งปฏิกูลใน ชักโครกยังเหลืออยู่หรือเปล่าถ้ายังเหลืออยู่ให้น้องๆกดอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เย้ เรากินข้าวเสร็จเราไปรดน้ำต้นไม้ที่สวนวิทย์กันไหม
อืมได้นะ
หืมที่โรงเรียนเราปลูกใบเตยเยอะมากเลยนะ เราคิดว่าเราเอาใบเตยไปทำเป็นดอกกุหลาบกับใบเตยแล้วไปไว้ในห้องน้ำไหม เพราะว่าใบเตยเนี่ยมันมีกลิ่นหอม
อ๋อ งั้นเราเด็ดใบเตยไปทำเป็นดอกกุหลาบใบเตยดีกว่า
โอเคได้เลย
อืม หอมมากเลย ลองดมกันดูสิ
จริงด้วย
หอมจริงด้วยหอมมากเลย เดี๋ยวเราเอาไปไว้ในห้องน้ำกัน
ทำหลายๆอันเลยเนาะ เอาไว้ทุกๆห้องน้ำ
สะอาด
สะดวก
ถูกสุขลักษณะ สวยงาม เดี๋ยวทุกคนช่วยกัน ลูกเสือจิตอาสา สุขาดี มีความสุข เย้